ไปดูสมชายแสวงการก่อนวันนี้เมื่อสิบนาฬิกาสมชายแสวงการนะคะ
อืม ครับ
พูดถึงเรื่องกรณีเศรษฐาจะลงพื้นที่และลงพื้นที่ไปที่เชียงใหม่กับทักษิณเศรษฐาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะควงทักษิณลงพื้นที่ไปด้วย มีคนไปถามว่าท่านสวสมชายคะ
อืม
มองอย่างไรว่าเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองเนี่ยสังคมตั้งคำถามมากมายคุณทักษิณยังเป็นนักโทษอยู่นะคะ ขออนุญาตไปไหว้สุสานบรรพบุรุษกรมคุมประพฤติก็อนุญาตทำได้แต่ดูจากการเดินทางพฤติการทั้งหมดนี่เนี่ยคุณคุณสวสมชายบอกว่า ไอ้ดูจากการถ่ายทอดสดแล้วไม่ว่าจะไปสถานที่ต่างๆเนี่ย มันเหมือนเป็นนายกไปเลยนะ
อืม
ตั้งแต่จัดงานรื่นเริงสังสรรค์ที่ร้านอาหารกับเพื่อนมงฟอร์ด
ครับ
ไปถึงบ้านในสนามกอล์ฟ
อืม
นี่ดูนี่นะเดี๋ยวดูบ้านในสนามกอล์ฟนะเดี๋ยวพี่ปองให้ดูนะโต๊ะข้างหลังนะดูโต๊ะข้างหลังนะขวดไวน์เพียบเลยเธอ
อืม
คือแน่นอนแหละข้างหน้ามีแก้วไวน์แต่โต๊ะข้างหลังขวดไวน์เพียบเลยเธอใครก็ได้ข้างหลังบ้านเรานะเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนตอนแพนไปเนี่ยตรงขวดไวน์เพียบเลยเนี่ยถ้าไปดูซิไวน์ยี่ห้ออะไร
อืม
แล้วมีตู้แอร์ข้างหลังด้วยนะกลัวกลัวร้อน
อืม
ขวดไวน์เพียบเลยเธออย่างน้อยอะสามสิบขวดตรงนั้นอันนี้ประมาณจากลำยองนะฉันว่าไม่น่าผิดแล้วฉันดูแล้วน่าจะเป็นตุ๊กตาคู่เป็นอย่างน้อยอืมอืมน่าจะน่าจะเป็นเช่นนั้นแหละเออหรือว่าล็อตชายเป็นอย่างน้อย
อืม นั่นไงหยุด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 มุมซ้ายซ้ายบนไม่ใช่ไอ้หัวไม้มันมาบังถอยหลังนิดหน่อย
ถ้าจะธรรมนัสไปอ่ะ
ถอยหลังนิดนั่นแหละ
หลังนั่นนั่นหลังจุลพันธ์นั่นน่ะขวดไวน์เพียบเลยเธอฉันเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วเออเสาร์ที่ไม่ได้จัดรายการไง
นั่นแหละน่ะหยุดอ่าหลังจุลพันธ์ อืมอ่า
ไวน์เพียบเลยเธอเอาเรื่องนี้ไงฉันเห็นก่อนเห็นจุลพันธ์อีก
ทำไมพี่ตาไวขนาดเนี้ย
<laughs> แล้วดูนะ
อ่าเห็นไหม
รัฐมนตรีเกษตรนะ นั่งขั้นระหว่างว่าการคลังกับช่วยคลัง
อืม
เกษตรซึ่งอยู่พลังประชารัฐนะประจอประแจประจบประแจงเลยนะ
อืม อ่า
งานนี้กูขอกลับถ้ำเดิมอ่ะ
อ่า วี วี ไอพี
เออ
ด้วยนะตัวนี้นะตัวนี้เรียกว่า
เออ
วีวี
แล้วนี่นะแล้วทุกแล้วด้านหน้าโอเคมันเป็นการจัดโต๊ะนะเป็นการจัดโต๊ะอาหารที่มีแก้วน้ำและแก้วไวน์สำหรับทุกคน
ไอพี อ่า อืม
โอเคคนป่วยอาจจะไม่ได้ดื่มก็ได้อะนะเขาก็เอาแก้วไวน์ออกไปแต่ถ้าเนี่ยอันนี้ถ่ายรูปปุ๊บถ่ายรูปปุ๊บใช่ไหมถ้าด้านหลังเขาไม่มีผ้าใบขั้นนะถ้าไม่มีผ้าใบนะเออเดี๋ยวเขาก็ลุกขึ้นเข้าไปข้างในห้องใช่ไหมเข้าในบ้านใช่ไหม
อืม อืม ครับ
ลุกขึ้นในบ้านเธอเธอเชื่อพี่ไหม มึงดื่ม
อืม
เธอเชื่อพี่
แน่นอน
เธอเชื่อพี่เออเชื่อพี่เนี่ยดูไวน์เป็นกองเลยเป็นกองเลย
แน่นอน เชื่อได้เชื่อได้ ไม่งั้นจะเอามาทำไมอ่า
คือน่าน่าจะทำนัดน่าจะมาลังหนึ่งจุลพันธ์มาลังหนึ่ง
อ่า นี่
อ่
อืม
นี่นี่บ้านของท่านสมชายใช่ไหม
า บ้านสมชายบ้านสมชายอันนั้นมาอีกลังหนึ่งที่บ้านน่าจะมีประมาณห้าสิบลังอ่ะอืม
อ่าบ้านคุณสมชาย อ่า
ตกลงนี่คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อ่า
อาบน้ำไม่ได้เดินไม่
นัก
เออ
ได้
นักโทษชาย
ถูกไหมฮะ
เออ
อ่า
อันนี้ที่
ซีซี เอส พี พี บอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำองุ่นหมักเป็นผู้วิเคราะห์เอง
ครับ
อืม
มีประเทศเดียวนะทำได้อย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
มีคนคนนี้คนเดียวนะที่ทำได้
ใช
น่าอายมากนะ
อื่ม
ใช่ใช
นะ
่